สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ การออกข้อสอบออนไลน์ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าอัปเดตข้อสอบของเราด้วยสคริปต์ได้ด้วยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้ทำการไปสร้างแบบทดสอบขึ้นมาโดยใช้ Google Sheet นะครับ ในตัวอย่างนี้เลยนะครับ เปิด Google Sheet ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์โจทย์นะฮะแล้วก็ choice นะครับกขคงแบบนี้นะครับ มีกี่ข้อก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปทางขวามือนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู ห้า ข้อนะครับ ข้อ สองกขคงนะครับ ข้อ สาม กขคง ข้อ สี่ กขคง แบบนี้นะครับ เมื่อเราออกแบบข้อสอบของเราเสร็จนะครับ เราก็ไปสร้างฟอร์มนะครับ มาที่ Google Drive นะครับ ไปที่ใหม่นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Google Form นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะตั้งชื่อฟอร์มว่าแบบทดสอบนะครับ แบบทดสอบนะฮะ จากนั้นคลิกลงไปตรงฟอร์มไม่มีชื่อนะครับ เสร็จแล้วในแบบทดสอบของเรานะครับ เราต้องการจะให้มีข้อมูลในส่วนไหนบ้าง เราก็คลิกตรงนี้ลงไป เช่นนะครับ มีชื่อสกุลผู้เข้าสอบนะครับ ชื่อสกุลผู้เข้าสอบนะฮะ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นคำตอบสั้นครับ แล้วก็นะครับ อ่าสมมติว่ามีแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไปสร้างข้อสอบแต่ละข้อนะครับ วิธีการก็มาเพิ่มนะครับคำถามขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของข้อที่หนึ่งนะครับ เราก็เอาคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ Ctrl C นะฮะ เอามาวางใส่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยข้อที่หนึ่ง ส่วนตัวเลือกไม่ต้องทำอะไรนะครับ จากนั้นกดบวกนะครับ ไปเลือกข้อที่สองครับ Copy ข้อที่สองมานะครับ เราก็ใส่คำถามลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับจะใช้วิธีการ Copy แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า เป็นข้อที่สามนะครับ Ctrl C นะครับ ถ้า Copy มาก็ต้องทับตัวเดิม Ctrl V ลงไปแบบนี้ก็ได้นะครับ ข้อที่สี่ครับ อ่า ไป Copy คำถามข้อที่สี่มา Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V ข้อที่สี่ลงไปนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าครับ Ctrl C นะฮะ แล้วก็นะครับสำเนามา Ctrl V นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามีข้อสอบทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ ถ้าเราทดสอบโดยการดูตัวอย่างนะครับ Preview ดูนะครับ อ่า ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แบบทดสอบนะฮะ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อสกุลลงไปนะครับ อาจจะเพิ่มชั้นนะครับ มอะไรทับอะไรห้องไหนเลขที่อะไรก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าสคริปต์ของเรานั้นมันจะมาแก้ไขหรือว่าจะมาอัปเดตเฉพาะส่วนที่เป็นข้อสอบเท่านั้นนะครับ ส่วน section อื่นๆนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ตามปกตินะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับทำการสร้างนะครับคำถามขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้มันตรงกันกับนะครับคำถามที่อยู่ในชีตแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะไปเขียนคำสั่งนะครับ ไปใช้คำสั่งเพื่อจะมารันสคริปต์นะครับ แล้วก็ให้มาสร้างข้อสอบนะครับ ลงมาในแต่ละข้อนะครับ วิธีการทำยังไงโอเคนะครับ อันนี้เป็นหน้า preview นะ ไปที่ Google Sheet ครับวิธีการนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูเครื่องมือครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ขึ้นมานะครับ ผมจะแชร์นะครับสคริปต์นี้นะครับไว้ใต้คลิปสอนนะครับอ่าแล้วก็ทำการ Copy เลยนะครับ จากนั้นนะครับคลิกขวา Copy นะครับ มาตรงนี้ก็ลบออกให้หมดเลยนะครับให้เป็นที่ว่างเลยนะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ บรรทัดที่สองนะครับ Google Sheet Name นะครับ xxx ตรงนี้ให้ลบออกครับ แล้วก็มาที่ชีตข้อสอบของเราครับทำการ Copy นะครับ ชื่อนี้นะครับ คลิกขวานะครับ คัดลอกนะเอามาใส่แทนตรงบรรทัดที่สองนะครับ Ctrl V นะครับ แผ่นหนึ่ง จากนั้นบรรทัดที่สามนะครับ Google Form ไอ ดี นะครับ กลับมาที่ Google Form ของเราตรงนี้นะครับ แล้วคลิกลงไปนะครับ ตรง ยู อาร์ แอล ตรงนี้ แล้วก็ Copy เฉพาะ ไอ ดี นะครับจากนี้มาถึงนี้นะครับ หลัง d slash ก่อน slash edit นะครับ คลิกขวาคัดลอกครับคลิกขวาคัดลอก พอคัดลอกเสร็จนะครับ ก็กลับมาที่สคริปต์ครับ แล้วก็ลบ xxx นะครับ บรรทัดที่สามออกนะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ จะแก้ไขแค่สองจุดนะครับ จากนั้นให้ทำการบันทึกโครงการนะครับ คลิกไปที่โครงการไม่มีชื่อนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ แบบทดสอบนะครับ จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วให้ทำการเซฟครับ หรือว่าบันทึกโครงการครับอ่าเรียบร้อยนะครับ เมื่อบันทึกโครงการเสร็จนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบนะครับ โดยการคลิก run script ตรงนี้นะครับ เรียกใช้ครับอลองเรียกใช้สคริปต์ดูนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเริ่มดำเนินการแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ มาดูผลลัพธ์ที่ Google Form ครับอ่าเรียบร้อยเห็นไหมครับ มันก็จะเติมนะครับ choice กขคงของเราให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยห้าข้อนะครับ อันนี้รันสคริปต์เลยนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อความสะดวกสบายของเรานะครับเราก็จะมาสร้างปุ่ม run script นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาแตะโค้ดอีกนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการก็ให้ Copy นะครับตัว Populate Google Form ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ Copy นะครับ Copy ไว้นะฮะ จากนั้นกลับมาที่ Google Sheet ครับ ไปที่เมนูแทรกครับ แล้วก็เลือกภาพวาดนะฮะ จากนั้นนะครับทำการวาดปุ่มขึ้นมานะครับ ผมจะใช้รูปร่างนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็วาดปุ่มขึ้นมานะครับ อาจจะตั้งชื่อนะครับ คลิกขวาแก้ไขข้อความนะครับ แล้วก็จัดกึ่งกลาง จัดกึ่งกลาง โอเคนะครับ แล้วก็นะครับ อาจจะใช้คำว่าอัปเดตนะฮะ หรือข้อความไหนก็ได้นะครับ เป็นการอัปเดตข้อสอบของเรานะครับ ใส่ตัวหนานะครับ ปุ่มเป็นสีอะไรนะครับ สีนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวหนังสือ ตัว text เปลี่ยนสีตัวหนังสือ อยู่ไหนนี่หรือเปล่าอ่าอยู่นี่นะฮะ เป็นสีเหลือง โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกและปิดครับ อ่าเราก็จะได้ปุ่มตัวนี้มาแล้วนะครับ อ่ารู้สึกว่ามันจะนะครับ มีอะไรเพิ่มขึ้นมาตัวนี้ delete นะครับ บันทึกและปิดครับ โอเคนะฮะ เนี่ย เราจะเอาไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ทีนี้สังเกตว่าปุ่มนี้มันจะมีอยู่ สาม จุดตรงนี้นะครับ ให้คลิกไปที่ สาม จุดนะครับ แล้วคลิกไปที่กำหนดสคริปต์ครับ แล้วก็วางนะครับอ่า populate Google Form ตัวนี้ลงไปนะครับ อ่า สคริปต์ อ่าทำไมไม่ขึ้นนะฮะ ชื่อสคริปต์ทำไมไม่ทำงานนะครับ อืม ตรงไหน Copy นะครับ อัปเดตนะครับ กำหนดสคริปต์ Ctrl V อ่ะ ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มตกลง อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ เมื่อเราใส่ชื่อสคริปต์ลงไปแบบนี้นะครับ ก็นะฮะ เวลาที่เราจะสั่งให้มันทำงานนะฮะ เราก็จะมาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ทีนี้เราจะสั่งให้มันทำงานตอนไหน อย่างเช่นนะครับ เรามามีการอัปเดตหรือแก้ไขนะครับ พวกตัวเลือกนี้นะครับ อย่างเช่นนะฮะ Microsoft Word นะฮะ อาจจะเหลือแค่ Word นะฮะ แบบนี้นะครับ สมมุตินะฮะ Excel นะครับ หรือไม่ก็เขียนเป็นตัวย่อนะฮะ สมมุติว่าตอนนี้เป็น เอ็ม เอส Word นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นนะครับ เอ็ม เอส Excel อย่างเงี้ยนะครับ สมมติมีการอัปเดตนะ ช้อยนะฮะ เอ็ม เอส Excel นะฮะ แล้วก็ เอ็ม เอส นะครับ PowerPoint โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นค่านี้อยู่นะครับ เมื่อมีการนะครับเปลี่ยนแปลงค่าใดๆนะครับ เราก็คลิกตรงนี้ run script นะครับ พอคลิกสังเกตตัวนี้นะครับ บอกว่ากำลังเรียกใช้อ่าแล้วก็บอกว่าสิ้นสุดสคริปต์นะครับ พอสิ้นสุดสคริปต์เสร็จแล้วก็มาดูข้อมูลครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะอัปเดตนะครับ เป็นข้อมูลล่าสุดให้เราเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราใช้สคริปต์นะครับในการจัดการหรือว่าในการสร้างข้อสอบออนไลน์นะครับจาก Google Form แบบนี้นะครับ เวลาที่เราต้องการจะมาแก้ไขนะครับ หรือว่าเปลี่ยน choice หรือนะครับอัปเดตค่าต่างๆ เราก็จะสะดวกสบายนะครับ ก็คือมาจัดการที่ Google Sheet แล้วก็ Run Script เลยนะครับ เราก็จะได้นะครับข้อสอบนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้หลาย ๆ วิชาก็สบายเลยนะครับ ลองไปประยุกต์ใช้หรือว่าไปนะครับใช้งานต่อนะครับ ว่ามีประโยชน์กับเราหรือไม่ถ้ามีก็เอาไปจัดการใช้เลยนะครับ สคริปต์อยู่ใต้คลิปสอนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ